อย่าเพิ่งเป็นลูกชิ้นไปเลยลักกี้พ่อกำลังหาเงินไปให้ ไอ้ไอ้แตก ลักกี้พ่อมาแล้วนะลัก
ตีป้อมเลย
พ่อมาแล้วลักกี้ พ่อมาหาแล้วลูก
นี่จับจับตีเลยจับตีพระสุไปแล้ว
พ่อมาหาลูกอุ้ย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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ยแรงว่ะ
โอ้โหแต่กูตายว่ะ
อุ้ยอุ้ย
มากอะ
ผมแม่งแม่นซะด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้นี่อะไรอ่ะ ช่วงนี้ก็จะเห็นท็อปเลนเตอร์บ่อยหน่อยนะทุกคน <laughs> สามวันต้องใช้คุ้ม
ไม่ <laughs> มันมันต้องเล่นให้คุ้มก่อนพี่ ขนาดมวยพี่ยังเล่นคุ้มเลย
<laughs>
มวยอะไรมวยไทยอะไร
แม่งมันจำได้นะไอสัตว์
<laughs>
อย่ามาสู่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้
อย่ามาสู่รู้อย่ามาสู่
โอ้ย แล้ว
ตบกูเปล่า ตบกับกูหรือเปล่ามึงอะฮะ โอ้ย
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
ไอ
เหี้ยโบไปแล้ว
ไม่ ไม่ได้แล้วตอนนี้
อย่ามาสู่รู้อย่ามาสู่รู้อย่ามารู้ดี
ได้ได้ได้ นี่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 พี่พี่ตามผมตาม
คือไบค์แม่งกลัวจัดเลยอะไบค์แม่งกลัว
ตามทันพี่ไปตามไหม อะไรวะน่ะ
โอ้ย
ไปไกลดีบัสไอ้เชี่ยกูเห็นหน้ามึงนึกหมั่นไส้ว่ะ
น้องก็อย่ามองฉันอย่างนั้นสิฉันเขิน โอ้ยเหี้ย ปล่อยมันตาย
อ่าฮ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 ่า อืมโชคดีทีมเพื่อน
โชคดีคิมน้อง
มาดูไม่ใจอะ ทำมาได้ให้หนึ่งเลย
ทอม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 มันเอาจริงทอม
เอาจริงพี่เอาจริง
จะลงประมาณ พี่
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
ต้องดูว่าพี่ยังเหลือรูปที่ต้องวาด
โอ้ยโทษ
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
พี่เจ๊บอก
ด้วย สวยท็อปขอบคุณมากน้องรักมึงที่สุด
เออ ตายตายแล้ว
มึงตายไม่เป็นไรท็อป
วายวายวายกากากาก
พี่ไม่ตายถือว่าคุ้มแล้ว
โอเคครับพี่
ไอ้ทำไมกูรู้สึกกูเล่นกูเล่นเก่งจังวะ
อุ้ยสองสี่ทุ่ม
พี่เจพี่เจเล่นยุ้ยตัวหน่อยพี่เจพี่เจเล่นยุ้ย
เหลืออะไรมาอย่าเล่นนะ
โทษพี่โทษ
โอเค
เอา skin เดียวไอเอเวนนั่นเลย
อาจจะไม่ก็ได้ อ่า
เฮ้ยลูกรักกู
เฮีย เฮ้ยไปพี่เราไปดักแดงปะ
เฮ้ยนี่มันมาแล้วมันมาแล้วเออดักแดงเออเออมันมี skill หนี <laughs> มันมี
เออเออเอาเลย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  เรา skill อยู่ skill อยู่เอาเลย
เร็วเร็วจะตายแล้วน้อง
พี่พี่พี่
รอดไปนะมารอดไปนะ
เออมันมี skill หนี <laughs> มันมี
ถึงเพียงนี้เดินไล่เลยเดินไล่เลย
เอ๊ะ
โอ้ย
เต้ยมันมันเต้ยมันมันขอมันมันเต้ย
อ้าว มันปล่อยมันปล่อยเองมันปล่อยเอง ให้มันปล่อยเอง
โอ้โหไอ้เหี้ยแก๊กไอ้คิว
โอ้ยโอ้แก๊กแล้ว
อ่ะกูคิดว่ากูเกี่ยวมันกูเกี่ยวคลิปไอ้เหี้ย
อ่ะ
โอ้ยกยกซ้ำมั่นใจเลย อ๋อเจ้าเราฆ่าประเดี๋ยวอืม เฮ้ยนี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ยกูอยู่สมัยอยุธยาหรือเปล่า มึงบอกกูทีดิ ไอ้เหี้ยกูเกี่ยวโดนเฮเลน
เกี่ยวผิดตัว เฮ้ยเต้ยดึงได้อีกแล้วโอ้ยดูดสวยเต้ย
โอ้กูติดซีซีโอ้
โอ้ ย
ยกูชีวิตกู
ฉันกดพลังนี้เอาไว้ไม่อยู่แล้ว
สวย
อ่าโดนไม่กันละเกียดจริง
โอ้ดีบ้า โอ้ดีบ้า โอ้ยโอ้ย
โอลิเม
โอ้ยโอ้ย อืมอืม อืมไม่
โดนมาแพ้เลย
ไม่ ไม่ มึงไอ้สัส
เย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นเย็นพี่
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เต้ยแม่ง
สงบสติอารมณ์
ไม่ไหวแล้วนะไอ้เหี้ยกูขอเลยไอ้สัส
โอ้ยเลย
แล้วกูมาไงแล้วกูมาแล้วไง
จังหวะนี้พี่เจเปิดโปรแล้วครับจังหวะนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อน
มันได้ทีมันไหลยาวเลยเว้ย โอ้โห
ไอสัตว์กดตีนไม่มีเวลาพิมพ์ด้วย
เฮ้ยอยากดูเวทมนต์ไหมล่ะ
แคบไปหรือเปล่าไอสัตว์
ไปพี่ไหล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 เอ้ยไหลไหลไหลโอ้โหไหลหมดไหลหมดโอ้
เม้มปากแล้วนะ บอกแล้วให้พี่เม้มปากน้อง
ทำไมวะเนี่ยฟอร์เรน
ตาย
อ้าวเกี่ยวไม่โดนโอ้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 ยน่ากลัวจังเลย
ตบตบ
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า
ตบเออ
<laughs> มาเป็นเพลงอีกแล้ว ไปพี่ยิม เราไปโชว์ให้พวกมันดูกันดีกว่า
พี่เกมาครับผมพี่เก
ดูท่าเต้มา
พี่เกมาพี่เกมา
ดูท่าเต้มาเดี๋ยวอ่ะ
ระวังอาบัตินะเว้ย
พี่เกไม่มาช่วยเลยโอ้โห
เออ
โอ้ใจเย็นไอ้เหี้ยกูตามไม่ทันไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรพี่อย่างน้อยมันก็ตายแล้ว
มึงคือรายต่อไปไงล่ะไอ้เด็กเหี้ย
หมั่นไส้มานานแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าแกคือรายต่อไป
มึง
เดี๋ยว
เกมต่อยดิเออซ้อมแม่งดิซ้อมเด็กอะ โอ้โหไอ้เหี้ยตำรวจตำรวจ ไอ้เหี้ยที่ต่อยเด็ก
ไม่งไม่ปานีเลยอ่ะไอ้คิวไอ้
กูคิดมันจะไม่ต่อยมันต่อยจริงไอ้เหี้ย
มาดวลกับข้า
เฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริง มันเอาจริง
ปอยเนี่ย
เตรียมพร้อมนะเจ้าทึ่ง
ถ้าไม่ชอบนะ
อรนุช ซอยเนี่ยเลือดไม่ลดเลย
<laughs> แน่นอน โอ้ยมา
แกไม่รอดแน่
สิบ โอ้โหไอเตย ตำรวจ ไถสวยเข้มตีขวคุณแรกดิเด็กเชี่ย โอ้ยมาเดสัตว์มาเดสัตว์มาเดสัตว์มึงเป็นเชี่ยอะไรกันเนี่ย
มา ฝูงลิงของข้า
บอกแล้วลิง
เขาเรียกว่ารักเด็กไงพี่
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่รักรอเรือแต่รักรอลิง
ไอ้เหี้ยเลือดไม่ลดเลย
พี่ลากมันมา ผมจะฆ่ามัน
ไม่
อู้เป็นเชียร์บอลอยู่
เออผมผมไปแล้วพี่อย่าเพิ่งลากมานะอ้าว
อ้าวเฮ้ยโอ้โห โอ้โห นี่
โชว์โชว์จับโชว์จับพี่เจ
คิมเร็วมันจะกวนตีแล้ว
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
โถ่เอ้ย skill คิมมันจะตายซะแล้วอุตส่าห์ไปจับฟอเรนนี่เฮียไม่ดันไม่ตายเฉย damage คิมไม่ถึง
แล้วก็แพ้